ผลจากการวิจัยเนี่ยมีข้อที่น่าสนใจนะคะพบว่าการหลอมรวมระหว่างงานและชีวิตเนี่ยถ้าออกมาดีก็จะทำให้ผลการปฏิบัติงานออกมาไม่ดีแล้วก็คนอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคะสุขภาพร่างกายก็อาจจะแย่หน่อยแต่ในทางกลับกันก็คือถ้าการหลอมรวมเนี่ยออกมาไม่ดีก็ทำให้การปฏิบัติงานดีบุคคลจะมีความสุขร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดว่าเกิดจากการที่ว่ามองว่างานบางงานเนี่ยเราควรเป็นงานที่มีลักษณะพิเศษที่อาจจะต้องคำนึงถึงแล้วก็ใส่ใจเป็นพิเศษนะคะอย่างทำงานที่บ้านก็ควรที่จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับบ้านกิจกรรมที่บ้านเนี่ยเราก็ต้องใส่ใจเรื่องบ้านอย่างเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานที่ต้องใช้สมาธิสูง เราอาจจะต้องทำที่ทำงานถึงจะได้ผลการปฏิบัติงานออกมาดีแล้วก็เราก็มีความสุขนะคะองค์การก็ควรที่จะกำหนดนโยบายในเรื่องของการแบ่งงานที่ชัดเจนอะไรที่ควรทำได้ในที่ทำงานที่จะทำได้ดีนะคะแล้วต้องใช้สมาธิหน่อยก็แยกไปทำเลยนะคะแต่ถ้าเกิดถ้าอันไหนที่ทำที่บ้านได้ก็ควรจะทำที่บ้านอะไรที่ทำผสมผสานกันได้ก็ให้ชัดเจนนะคะทีนี้ในส่วนอื่นๆที่จะสนับสนุนได้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมบรรยากาศเทคโนโลยีที่มา support หรือสนับสนุนให้การทำงาน work from home เนี่ยมัน ไปอย่างราบรื่นก็คงเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยให้การทำงานออกมาแล้วมันคล่องตัวอันนั้นก็คือเป็น basic อยู่แล้วนะคะแต่อันที่ผลออกมาที่ว่าที่เป็นข้อสังเกตเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ผลการวิจัยมันแตกต่างจากที่รีวิวหรือทบทวนวรรณกรรมมาค่ะ ก็คงจะต้องเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องทำงานแบบผสมผสานนะคะก็คือมีทั้งทำงานที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานผสมผสานกันเพราะเชื่อว่ามันยังคงต้องมีการทำงานแบบนี้อยู่ทั้งที่มันลดภาวะความเสี่ยงของโควิดไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์นั้นเราก็สามารถที่จะให้องค์การเนี่ยคิดหาวิธีที่จะทำยังไงที่จะทำงานแบบ work from home ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ผลการวิจัยมันขัดแย้งกับสิ่งที่ได้ทบทวนวรรณกรรมมาค่ะรีวิวมาก็คือพบว่าถ้าหลอมรวมระหว่างงานและชีวิตได้ดีเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ผลการปฏิบัติงานที่ดีตามมาแล้วก็มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจทั้งปัญญาอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าผลการวิจัยออกมาว่าหลอมรวมได้ดีระหว่างงานและชีวิตเนี่ยกลับทำให้ความสุขน้อยลงทั้งในแง่ของอารมณ์แล้วก็สุขภาพร่างกายแล้วก็ผลการปฏิบัติงานมันเลยทำให้มีการฉุกคิดว่าเพราะอะไรนะคะจากการที่ผู้วิจัยวิเคราะห์เนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยมันน่าจะมาจากลักษณะของงานบางอย่างที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็เจาะจงเป็นพิเศษในการปฏิบัติงานบางอย่างเนี่ยเราต้องโฟกัสเช่นถ้าเกิดบ้านไหนมีผู้สูงอายุต้องดูแลนะคะหรือว่ามีบุตรที่ต้องดูแลเนี่ยเราจะต้องไม่ทำครึ่งๆกลางๆเราจะต้องหันมาคุยกับเขาหันมาดูแลเขาอย่างจริงจังเพราะว่าตัวเด็กหรือตัวผู้ที่เกี่ยวข้องที่บ้านเนี่ยเขาจะรับรู้ได้ถึงความใส่ใจนะคะมันก็ทำให้เกิดความสุขตามมา นะคะแล้วก็เกิดความประสิทธิภาพของการทำงานตามมาแต่ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ผลงานนะคะอย่างที่บอกว่าที่บ้านมีความสุขที่บ้านรู้สึกว่าดีแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ผลงานแต่ว่าถ้าในทางกลับกันเราอาจจะทำไมคะในที่ทำงานงานบางอย่างเนี่ยที่ต้องใช้สมาธิมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งแยกงานนี้ไปที่ทำงานเลยนะคะมันก็จะทำให้ผลงานออกมามีประสิทธิภาพมากกว่าแล้วก็ตัวเราเองก็มีความ happy มากกว่ามีความสุขทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจค่ะ